สำหรับวันนี้ก็จะขอนำเสนอการชกของปาร์คฮันโซ นักชกคิกบ็อกซิ่งหญิงชาวเกาหลีใต้ ซึ่งตอนนั้นเธออายุ 14 ปี รับรองว่ารู้แล้วต้องหนาวอย่างแน่นอน สำหรับคู่ชกในการชกครั้งแรกของเธอนะครับ เป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์ 9 เส้น มวยไทยหญิงชาวเกาหลีใต้ คิมฮยองจู โดยการชกของทั้งคู่เกิดขึ้นที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม ปี 2561 ท้าวกาดำ พากย์เป็นภาษาอีสาน
สำหรับการชกในมื้อนี้เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งห้ามจับขาตีหมัดฟันศอก ห้ามฟันศอกนำเด้อ เข้าใจบ่ห้ามจับขาตีหมัดเนาะห้ามฟันศอกเนาะ เอาซ้ำนี่ล่ะ
เอาหลังจากที่ท่านกรรมการได้บอกกติกาแล้วกันยกแรกทนแล้วตีกันนั่นแหละ สำหรับการชกครั้งนั้นนะครับ เป็นการชกระหว่างมวยไทยคิมฮยองจูนะครับเนี่ยเอาเสื้อสีเขียวนี่นะครับอยู่มุมแดงนะ เป็นมวยไทย สำหรับปาร์คฮันโซเนี่ยมุมน้ำเงินเป็นคิกบ็อกซิ่งนะครับเอาต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่ง เอาเบื้องหน้าก็ยังเด็กน้อยแท้เอามุมแดงไหม เอาอายุ 18 ปีนะครับมุมแดง 18 ปี มุมน้ำเงิน 14นะอันนี้เป็นการชกครั้งแรกนะครับเนี่ยแต่ก็น่าจะเป็นการชกอาชีพครั้งแรกนะเพราะวัย 14 นะ ก็น่าจะเคยชกมาก่อนแล้ววันเถาะเอาว่าจังไดปาร์คฮันโซเอาเนี่ยเอาเตะสกัดนะเอาเธอก็เตะสวยเหมือนกันนะครับนะเนี่ยเห็นไหมทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยจ้วงหมัดเนี่ยโอ้โห หาขวาเอาคิมฮยองจูไล่ต้อยหมัดอันตัวอันนั้นประกบเข้านะ เอาเรื่องเขาเฮ้ยยัง หัวต่ำกันตี <laughs> เอาแล้ว โอ้ย เอาโดนหัวต่ำนะครับเด้อเนี่ย เนี่ยเสื้อเขียวนี่ก็เป็นแชมป์9 เส้นนะครับ แต่ในระหว่างชกนี่ได้แชมป์6 เส้นนะ เนี่ย ปัจจุบันก็เป็นแชมป์9 เส้น เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่ง2แล้วก็แชมป์มวยไทยเกาหลี4 เส้น โอ้โห แต่รวมถึงปัจจุบันก็เป็น9 เส้นแชมป์มวยไทย7 เส้น แชมป์คิกบ็อกซิ่ง2 เส้นนะครับนะเอากรรมการให้สัญญาณชกกันตัว เอาว่าจังไหนปากฮันโซ่เอานั่นเอานั่นล็อกแล้วเอา ตีเข้าเป็นบ่ แยกทำไมพนักกรรมการว่าเอาให้สัญญาณชกเอาลองเบิ่งเอาคิมฮยองจูดิขยับเข้าหาน่ะเตะเขาบักแอลเอาเตะคืนเหมือนกันนะครับนะเอามาดูเหลือเกินนะครับคิมฮยองจูเนี่ยเห็นบ่ฮะพวดนะเอาเป็นมวยประเภทรถถังแหละเอาเจอเข้าอะไรที่นี่เอา ตีเข้าเป็นด้วยกันดิว่าเป็นธรรมดามันเถอะ เอาแต่ดูหน้านะ ดูหน้าฝ่ายแดงแต่จะเด็กกว่านะครับเนาะ นี่เอานั่นเฮ้อ หันดากให้เขาอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นเทคนิคการหลบเข่าของคิกบ็อกซิ่งนะครับนะ เวลาชกกับมวยไทยเนี่ยก็คือการหันดาก นั่นเห็นบ่อันตัว เอาว่าจังไดกรรมการแยกบ่เฮ้อ เอา กรรมการคืออยู่ไกลนักมวยแต่บุยเฮ้ยเห็นผู้สาวตีเลยจากอยู่ไกลเอานั่นห้วย คนขี้ทั้งแบบแล้วว่าหัน เอายังขยับเข้าหานะครับเนาะเนี่ย มวยพันดุอันแล้วเอาต้อยเขาหน้าท้องเอาเตะคืนเหมือนกันเนี่ยเอาก็ชกใช้ได้นะครับเนาะเนี่ยฮะไม่ธรรมดานะไอ้ปาร์คฮันโซเนี่ยเอาเนี่ยไปโหนเขาอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้อ เอาเริ่มลุกซ่าอะไรที่เนี่ยเฮ้อ เอาถือเตะขาตีโอ้โหเอาโดนเตะเข้าหน้าท้องแต่ละบาทเลยพี่น้องเอ้ยดังบึ้มเลย เอาโอ้โหเตะเขาบักแอลดอกนี่พี่น้อง วิ เอากระดูกอ่อนกว่าเยอะนะครับเนาะเกิดหลัง4 ปีนะ คิมฮยองจูดิ18เอาเนี่ยโดนทีพอหน้าท้อง เอานั่นเอานั่นโอ้โหโดนเตะแต่ละบาทโอ้ยเอาอีกแล้วพี่น้องรอดบ่รอดโอ้ย เอาว่ายังไงผู้พิชิตความเจ็บปวดนะ เอาเดี๋ยวถ้ามวยไทยเนี่ยก็ต้องดันนาออกกันแล้วมวยไทยง่ายนาออกกันแล้วแท่งเข้าแล้วโอ้ยโอ้ยว่าจังไหนเฮ้อเอละเนี่ยบ่เอาเริ่มอ้าปากแล้วพี่น้องเอาเนี่ยโดนหน้าท้องเต็มๆเนี่ย ทั้งเข่าทั้งเตะเนี่ยเอาแท่งเข้าอีกแล้วโอ้โห เอากรรมการ
แยกไม่ซื้อ
นะ เอานั่นโอ้โหเตะหนักนะครับเนี่ยนี่เสียงสะเทือนเลือนลั่นนะตัวโอ้ยอีหยังมดยกที่ว่างหัน เอาก็มาแล่ยกที่สองต่อนะครับเนาะ เอาเนี่ยยกที่สองนี่เอาว่ายังไงพี่เลี้ยงแก้ทางโน่นเตะขวาเตะซ้ายเนี่ยเอาก็เตะเก่งนะครับนะ แต่ว่าลูกแข็งแกร่งแบบมวยไทยนี่สู้ไม่ได้นะ ไอ้เขาก็มีรายการมวยไทยมีศอกนะครับแต่ถ้าชกกับคิกบ็อกซิ่งนี่ก็จะชกแบบไปกติกาคิกบ็อกซิ่งนะ เอานั่นเห็นว่าแท่งเขาเนี่ย โอ้ยเบื้องนานเนี่ยล่ะ เอาโดนตีเขาลำตัวเอาว่าจังไดเตะขากับพ้องกันที่นี่เฮ้อ เอาว่ายังไงปาคันโซเอา ปาคันโซนี่กลายเป็นกระสอบทรายนะครับเอากรรมการนับบ่โอ้ยอะไรเนี่ย
5 6 7 8สู้บ่ปากคันโซ สู้อยู่เนาะพะนะ
เอาสู้ต่อนะครับ <laughs> เอาใจสู้ดีเหลือเกินเอากรรมการให้สัญญาณชกต่อนะครับเอาคิมฮยองจูขยับเข้าหาเอาเตะขัวเข้าบักแอลแล้ว เอาโดนแล้วมียุบเห็น เอาความแข็งแกร่งเป็นรองนะครับ เริ่มก้มคู่สู้คู่สู้แล้วเอาอาการเก่าโอ้โหโอ้ยถือเตะขาเอาต่อยเข้าลำตัวนะครับ เอาหลอดบ่รอด เอานั่นลุยแล้ววันทอง
แยก แยก
เอากรรมการแยกออกมานะครับเอาคิมพยองจูเตะขาโอ้ยเตะเข่าบักแอวพี่น้องเอ้ยโอ้ยเตะแต่ละดอกพี่น้องเอ้ยตีคักตีแน่นแหละ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ชกที่ไม่ปราณีเลยนะครับเนี่ยเอาแท่งเขาโอ้ยเอาโอ้ยเตะแต่ละบาทพี่น้องอ้าวกรรมการเอาถ้าเป็นบ้านเราก็จับแพ้ไปแล้ว แต่กรรมการเกาหลีก็ยังใจแข็งนะครับเนอะ คือไม่เล่ามักเบิ้งคนสวยถือตีบุนี่ <laughs> เอาขยับออกมาให้โอกาสพักหายใจสักพักก็ตีต่อนตัวโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ้งในละคนขากัน ขาบ่แม่นขาซื่อๆดิขาคนงามพร้อมดิเดี๋ยวนี้โอ้ยเบิ้งในละเอาหน้าเริ่มโหดแล้วนะครับนะเอากรรมการนับ
3 4 5 6 7 8 สุบปะคันโซ
นั่นนะ ดูสภาพก็ไม่น่าชกต่อได้ โอ้ยโอ้ยป่านนั้นยังให้ต้อยต้อยอยู่ที่นี่โอ้ยเตะเข้ากลางหลังพี่น้อง เอาดูสภาพแล้วไม่น่าจะสู้ได้แล้วนะครับนะเนี่ยยืนก็ยังไม่ตรงแล้วเนี่ย เอาว่าจังได เอาแต่เธอก็ไม่เข็ดนะครับนะหลังจากนั้นเธอก็ต่อยมาเรื่อยๆนะ เอาคิมพยองจูว่ายังไงโอ้โหเตะเข่าบักแอวพี่น้องโอ้ยหนักๆเน้นๆนะเอาที่เดิมนะครับนะเอาสามแข้งแล้ว รอดไม่รอดนะเอาล็อกข้อมาเอาแท่งเขา โอ้ยเอาเริ่มหันข้างเขาเนี่ยเอานี่จับแพ้ได้แล้วเอาจับแพ้นะครับโอ้ พี่น้องเอ้ยบ่เบิ่งคนตีกันเด้อตีคักตีแน่เนาะ จักว่าลูกหลานผู้ใดผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่นะสันนี่ ก็ต้องเรียกว่าเป็นจอมแพ้น็อกนะครับนะไอ้ปาร์คฮันโซเนี่ย เริ่มชกมาได้10 ครั้งแพ้7นะแพ้น็อก5 ครั้ง <laughs> เอา อันนี้ก็ชกมา4 ปีนะครับปัจจุบันนี้ก็ฝีมือก็ยังเหมือนเดิมนะ <laughs> ฝีมือก็คล้ายๆแบบเดิมเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะเอาสำหรับมวยคู่ต่อไปนี้นะครับก็จะได้นำมาให้ได้รับชมกันอีกครั้งวันต่อไป
สำหรับปาร์คฮันโซนะครับเนาะ เอาผลก็ปรากฏว่าคิมฮยองจูเป็นฝ่ายชนะน็อก ปาร์คฮันโซไปในยกที่2
ระหว่างยอดมวยไทยขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมเนาะครับเนาะจะได้ชกกับวันต่อไปรูดอฟรูริก้าเอานักชกจากสโลวาเกียหรือสโลวักนะครับเนาะเอาสำหรับนักมวยชาวสโลวักนี่ครับบ่เป็นธรรมดาวันเถาะมีสถิติการชกชนะน็อกเอาถึง 100% โอ้โห เป็นตาย่านให้ สถิติการชกในช่วงนั้นนะครับเนาะขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมชก280 ครั้ง ชนะ240 แพ้37 เสมอ3 ครั้งนะครับเนาะ ส่วนสถิติในการชกครั้งนั้นของรูดอฟโอ้โหอย่าเฝ้าตกใจพี่น้องเอ้ย ชกมาทั้งหมด31 ครั้ง ชนะน็อก1 ครั้ง นอกนั้นแพ้หมด เอาจากว่าผีบ้าทั้งใดมาเป็นโปรโมเตอร์จัดเนาะ เอาการชกกำลังเริ่มขึ้นครับ ยกแรกวันต่อไปเอาการชกครั้งนี้เกิดขึ้นที่ประเทศอิตาลีนะครับเนาะวันที่ 6 กุมภาพันธ์
1549 วันเถาะ อ้าวว่าเป็นธรรมดาขาวผ่องเล็กก้าวเข้าไป ขาวผ่องเล็กช่วงนั้นอายุหลายแล้วครับ29 ปี สำหรับคู่ชกนี่ก็อายุ25 ปีโอ้โหจ้วงมาบ่ถือคนเถาะ อ้าวขาวผ่องเล็กก้าวเข้าไปโอ้ จักสีเบาเล่าหัวไทยนกกูกระได เอาไปตั้งใดขาวผ่องเล็กแทงเขาใส่โอ้ยดังจึกแล้วครับพี่น้อง เอากรรมการแยกออกมาว้ายแยกก่อน เอาฟังสถิติแล้วมันจักว่าเป็นจังได ชกมาทั้งหมด31 ครั้ง ชนะน็อก1 ครั้งนะครับน็อกสำหรับรูดอฟ แล้วก็แพ้คะแนนทั้งแพ้น็อกทั้งแพ้คะแนนละ30เอาชนะแค่หนึ่งเพียเป็นการชนะน็อกเขาเรียกว่าชนะน็อก 100% แต่ว่ามันบ่คือนะ <laughs> โอ้ยเอาเข้าไปแล้วเอาเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเตะขวาทีหนึ่งติดเข่ากันเถอะเอา แทงเข้าขวาเอ้ยตีเข้าขวา เอาแลกเข้ากันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเอา ว่าเป็นธรรมดาวันเถอะ เอากรรมการ ยืนเบิ้งคักเบิ้งแน่แต่กรรมการบ่เคยเห็นคนตีกันบ่ เอาเตะขวาทีนึงเขาดุกสวงนะ ขาวผ่องเล็กว่ายังไงเอาจ้วงไปทีนึงบ่ถึกเอาการชกครั้งนี้ฟันศอกได้ดิครับเนี่ยตามกติกา MuayThai หมดเลย ฝรั่งนี่เขาใจใหญ่เด้เขามือเนี่ย เขาไม่ต้องการชกกับมวยไม่เก่งเด้เขามวยระดับเงินแสนเงินล้านเขาจังมักชกน้ำที่ฝรั่งบ่คือคนไทยเด้ ไปตีกับมวยเก่งๆแน่ก็โอ้ยบ่กล้าตีดอกมันเก่งโพด เวลาความใฝ่ฝันของฝรั่งนี่เขาชอบต่อยกับมวยระดับโคตรมวยไทยหรือยอดมวยไทยมันเอาจ้วงหัวไปบ่ถือครับรูดอฟ เขาพองตีเข้าขวาเอารูดอฟตีเข้าขวาขึ้นเอาแทงเข้าซ้าย แล้วต่อมาเนี่ยก็ได้แชมป์ยุโรปคนนี้ครับเนี่ยรูดอฟลูริก้าเนี่ย สมัยช่วงหลังๆนี่ได้แชมป์ยุโรปได้แชมป์โลกมวยไทยคนนี้ มันสิธรรมดา ช่วงนั้นกระดูกบ่ทันแข็ง ที่แพ้เนี่ยก็แพ้ถ้านักมวยระดับยอดมวยไทยนะ ก็มีแพ้น็อกหรือแพ้คะแนนไส้โยก แล้วก็แพ้โบวี่เสาอุดมสอน เอาขาวผ่องเล็กก็เข้ามาแลกศอกเอาโดนแล้วครับเบ้าตาระบบอันนี้เอากรรมการว่าเอาพี่ดังขึ้นไปเฮ็ดยังที่เนี่ยเอากรรมการนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 ว่าจังไหน ชกได้บ่ มาตีมันต่อ
เอาบ่เบิ่งตานักมวยเลย นับแปดไหลชกต่อเอาขาวผ่องเล็กเฮ็ดจังไรขาวผ่องเล็กเข้าไป ฟันศอกอีกทีนึง มันคือไทยไก่แท้ เอา ตีเข้าขวา ตีเข้าขวาก็ดูกซ่วงตีเข้าเขาดูกซ่วง เอาขาวผ่องเล็กเอา เมิดยกแรกโอ้ย เจอศอกเขาเบ้าตาแล้วครับพี่น้อง เอายกที่สองทีเอา มายังเร็วไวฟ้าฟังนะกรรมการว่ายมาทำให้หา เอา โดนไปหนึ่งนับแล้วครับสำหรับลูดอฟครับน็อก เตะขาเตะขาอ้าว เตะขาเขาพองเล็กตีบ่ถือฟันเถาะเตะซ้ายเข้าทีหนึ่งเอ้าแข้งเข้าซ้ายเขาพองเล็กฟันศอกโอ้โห ขาขาแน่เนาะ เอา บ่เกรงใจมวยสถิติชนะน็อก 100% เลย มันก็ชนะน็อกเทียเดียวมันก็ 100% คือว่านั่นแหละ นอกนั้นแพ้หมด30 ครั้งแพ้หมด เป็นมวยที่มีความใฝ่ฝันทะเยอทะยานครับนักชกจากสโลวักเอ้าเจอศอกอีกแล้ว ชอบตีกับคนเก่งๆผู้ใดบ่เก่งบ่ตีมันเถอะเอาตีเข้าหัวเห็นบ่ ก็บ่เป็นธรรมดานี่แหละครับนั่นเห็นบ่ เป็นมวยไทยเอาเจอศอกแล้ว โอ้แต่เลือตน เอาเขาผองเล็กล็อกมาเอากรรมการโยกอ้าวแยกจะแม่เสือ เอาว่าจังได ฮะให้แพทย์เบิ่งติอ้าวขอเวลานอกก่อน ให้แพทย์สนามเบิ่งว่าเป็นจังได ตึกศอกก็ใส่เข้าหัวเข้าหูดังแล้วเหมือนกัน อ้าวหมอสนามกับหัวลานเพราะหมอสนามว่ะ ขึ้นมาเบิ่ง ว่าเป็นยังไงล่ะเจอศอกล่ะครับ ใส่ล่ะกล้องคือบัวไทย เอา ว้าย มันไกลหัวใจอยู่หรอซกได้อยู่ดอก เอา กรรมการให้สัญญาณชกอีกครั้งหนึ่ง ขาวพองเล็ก ทำยังไง ระดับซือแปะเรียกอาจารย์นี่กันเรียกขาวพองเล็กนี่ ขนาดเท่าเลยอายุหลายเลยยังเก่งอยู่ดิเอ้าจ้วงซ้ายไปไม่โดนเอาล็อกมาตีเข้าขัวกระดูกสวง ขาวพองเล็กโอ้โหเห็นบ่ฝรั่งก็ตีเข้าเป็ดเนี่ย เอาขาวพองเล็กตีเข้าขวาเข้าดูกสวงเอากรรมการห้ามนักมวยจังได๋จะไปอยู่ของสันเนี่ย โอ้ยห้ามมวยบ่เป็น เอาเตะขวาเข้าทีหนึ่งไอ้ลูดับเอาขาวพองเล็กเข้าไป เอาขาวพองที่จังไดขาวพอง ขาวพองเล็กลูกสุรธรรม เอาแทงเข้าขวาโอ้โห เอาตีเข้าหัวกระดูกสวง เอาตีเข้าหัวกระดูกสวง เอาขาวพองเล็กเอาแทงเข้าไส้เอา ลูกดับกระดิ่งไปเอากรรมการ โอ้ยแยกออกก่อน ขาวพองเล็กเข้ามา มวยไทยยอดเยี่ยมปี38นะครับขาวพองเล็ก เจ้าของแชมป์โลก6 สมัยแชมป์โลกมวยไทย อ้าวเวียงลงไปแล้วกรรมการ ล้มลุกคลุกคลานนะ อยากตีกับยอดมวยไทยก็ต้องทนเจ็บ ทนเจ็บตัวเอาล็อกมาแล้วตีเข้าขวา ขาวพองเล็กทำยังไง เอาฟันศอกโอ้โห ทรงผมกระจุยกระจายมันอ้าวถึกเตะขนาดลุกขึ้นมา <laughs> บ่เป็นธรรมดา เป็นนักชกฝรั่งที่มีใจรักมวยไทย ชื่นชอบมวยไทยเอาตีโอ้ยฟันศอกเต็มที่แล้วว่างั้นบ่ยากนะครับใส่ทั้งศอกทั้งเขาตามกติกามวยไทยหมดเอาตีหัวกระดูกสวงอ่านเห็นว่า ขาวพองเล็กฟันศอก ตีเข้ากระดูกสวงขาวพองเล็กอ้าว เอาแลกเข้ากันกรรมการเฮียคนโอ้ย กรรมการแยกนักมวยไปพักนักมวยบ่คือดิ ทำให้เสียหลักคนต่อไป เอายกที่สาม จะว่ามดยกตอนไหนดอก อยู่ซื่อๆกับยกที่สามโผล่ขึ้นมาเลย ว้ายลงไปไว้ว้ายสิได้ตีกันแล้ว เอาไล่พีเหลืองลงไป นะ ชก เอายกที่สามว่าจังไหน รูดอฟว่าจังไหนถึกเตะขดุกสวงเท่านึงแล้วรูดอฟอ้าว จ้วงซ้ายทีหนึ่งเขาพองเล็ก เขาพองเล็ก เอา เข้าลงเอาตีเข้าหัว ตีเข้ากระดูกสวง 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 ตีเข้ากระดูกสวงบ่ ตีเข้ากระดูกสวงโอ้ เป็นหมูเห่าเจ้าไข่เนี่ยว่ามันกระดูกหักมาแล้วติ โอ้ยตีเน้นๆเป็นตีเลี้ยวโตดลูกบ้านไหนมา ถือเขาตีเข้าเขาแกเอ้าเขาพองเล็กเอาฟันศอกเอาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เอาตีเข้าขึ้นด้วยกันละว่ารูดอฟนี่บ่ธรรมดาเด้ครับ นักมวยไทยจากสโลวัก สโลวักนี่ก็ เมื่อก่อนก็ชื่อสโลวาเกียนะครับแต่เปลี่ยนมาเป็นชื่อสโลวัก ตีเข้าหัวกระดูกสวงโอ้ ดูกสวงไส้ว่ามันกระดูกหักแล้วสิ ตีคักตีแน่ละอ้าวกรรมการ เบิ้งคักเบิ้งแน่เนาะเอา โอ้กรรมการก็ส่งผม ดกดำดกอยู่แต่ว่าบ่ดำ เอา เนี่ยเอ๊ะหมอนี่เวลาแยกนักมวยไปพักเขาไหม ไปอยู่นักมวยว่างั้น ได้มาแตะใส่ เอาฟันศอกทีนึงเขาพองเล็กแทงเข้าไส้เขาดุกสวงโอ้เขาหน้าท้องดังเป๊ะเลย ติดแต่คำว่าดุกสวงละฮะมันเนี่ย ตีเข้าหัวเขาดุกสวง ตีเข้าหัวเขาดุกสวง ตีเขาโอ้ บ่ตีเอาฟันศอกเอา โอ้ฟันศอกโอ้เจอแล้วเจอแล้วเซ่แล้วเซ่แล้วเจอศอกเขาค้างดังเอาว่าจังได กรรมการยืนไกลแท้ บัดสิแยกแล่นไปพักนักมวยเด้อกรรมการ แยกอ้าวฟันศอกโอ้โหขาขาขาแน่เนาะ เอาเหตุจังไดทนได้บ่รูดอบ กรรมการว่าแยกทำไม เอาให้ชกอีก ทนรูดอบโอ้แต่เลี้ยวตน อยากชกแต่กับยอดมวยไทยด้วยครับเบิ้งสถิติเจ้าของเนี่ยโอ้ยฟัน เป็นคำเรียกร้องเอาจัดให้ผมว่าเธอจัดให้เอาฟันศอกอีกแล้วเอาเฮ็ดจังไดตีศอกทั้งตีทั้งฟันทั้งต่อยเอาแทงเข้ากับพ้องกันเอาล้มลุกคลุกคลานโอ้ย แต่เป็นมวยไทยก็จับแพ้แล้วเอาให้ยังว่ายขอเวลานอกก่อน เอาให้ยังแตกตี หัวแตกคือยัง หมอกับสองคนกับหัวลานคือกันอ้าวคุณพากันขึ้นมาเบิ่งแผล บ่เป็นพี่น้องกันดิ ว่าจังได ว่ายังไง เอาพี่เลี้ยงกับกำลังสิล้านแล้วแต่ว่าหมอสมควรบ่อนุญาตให้ชกคือจังไดดังเสียกติอ้าวจับแพ้แล้วครับโอ้ โอ้ อ้าว ขาวผ่องเล็กลูกศิลธรรมเนาะชนะ TKO ชนะแตกนะครับเนาะ สัญชนะ TKO ก็หมายถึง ชนะโดยไม่มีการนับนะบ่ว่าสิเป็นแตกหรือจับแพ้ไปเลยสู้บ่ได้บ่ต้องนับเขาเรียกว่า TKO สันชนะ KO เนี่ยคือนับถึง10นะครับเนาะ ชนะ KO เนี่ยคือนับถึง10ส่วนชนะแตกการชนะแตกหรือโดนจับแพ้ โดยที่กรรมการไม่นับเนี่ยเขาเรียกว่าชนะ TKO เอากรรมการ ผลปากคอกั้งว่าจังไดโอ้โห ขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมเนาะครับสามารถชนะน็อก ไปได้
Урыс машы зыба.
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ